บทความของสื่อต่างประเทศมีการพูดถึงเทคนิคการนอนหลับแบบใหม่ครับ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับเสนอให้ใช้สูตรตัวเลข 10 3 2 1 0 ซึ่งเป็นแนวทางการปฏิบัติระหว่างก่อนจนถึงเข้านอนนะครับ ที่จะช่วยให้จิตใจและร่างกายผ่อนคลาย ส่งผลให้การนอนหลับได้สนิทแบบมีสุขภาพดีมากขึ้น โดยตัวเลขแต่ละตัวคือจำนวนชั่วโมงการนอนหลับ พร้อมกับกิจวัตรที่จะต้องทำตามชั่วโมงนั้น 10 ชั่วโมงก่อนนอน งดคาเฟอีนครับ คนส่วนใหญ่มักดื่มกาแฟเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ และช่วยให้รู้สึกตื่นตัวดังนั้น หากคุณต้องการนอนหลับสบายตลอดคืน ควรงดดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่นกาแฟ ชา น้ำอัดลม และเครื่องดื่มชูกำลัง ก่อนถึงเวลานอน 10 ชั่วโมง เนื่องจากคาเฟอีนจะดูดซึมเข้าสู่ระบบร่างกายได้ภายในไม่กี่นาที และต้องใช้เวลาถึง 10 ชั่วโมงกว่าที่จะถูกกำจัดออกไปจนหมดครับ 3 ชั่วโมงก่อนนอนครับ งดแอลกอฮอล์หรืออาหาร แม้ว่าบางครั้งการดื่มแอลกอฮอล์อาจทำให้รู้สึกง่วงนอนและหลับไหลได้ง่าย แต่คุณภาพการนอนหลับกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นการงดดื่มแอลกอฮอล์จะช่วยให้การนอนหลับได้ดีขึ้น รวมไปถึงอาหารบางชนิด เช่นอาหารทอด อาหารที่มีไขมันหรือมีกรดสูง และอาหารรสเผ็ดอาจทำให้เกิดอาการปวดท้อง แน่นหน้าอกหรือท้องอืด ซึ่งรบกวนการนอนหลับและทำให้หลับยากมากขึ้น นอกจากนี้ยังแนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป และอาหารที่มีน้ำตาลปริมาณสูงเนื่องจากน้ำตาลมีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการอักเสบ และอาจทำให้การนอนหลับแย่ลงได้ ดังนั้นคำแนะนำคือไม่ควรกินอาหารและเครื่องดื่ม ดังนั้นคำแนะนำคือไม่ควรกินอาหารและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์3 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะครับ นั่นคือตัวเลข 3 นี่ตัวเลข 2 ครับ ตัวเลข 2 2 ชั่วโมงก่อนนอน หยุดกิจกรรมการทำงาน การหยุดทำงานทั้งหมดอย่างน้อย 2 ชั่วโมงก่อนเข้านอน จะช่วยสร้างช่องว่างระหว่างการทำงานและการนอนหลับได้อย่างดี การกำจัดความเครียดหรือการใช้ความคิดอย่างจริงจังก่อนการนอนหลับ จะช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายลงและสามารถสูดลมหายใจเข้าได้ลึกๆ เป็นการเตรียมพร้อมทางจิตใจและร่างกาย ส่งผลให้เกิดการนอนหลับที่ดีและยังช่วยให้หลับสนิทอีกด้วย 1 ชั่วโมงก่อนนอน ปิดหน้าจอ แนะนำว่าไม่ควรใช้หน้าจอเป็นเวลา 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอน เนื่องจากอุปกรณ์ต่างๆจะปล่อยแสงสีฟ้าออกมา ซึ่งจะขัดขวางการผลิตเมลาโทนินของร่างกาย ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าฮอร์โมนแห่งการนอนหลับ งานวิจัยแสดงให้เห็นนะครับบอกว่า แสงสีฟ้าจะทำให้ร่างกายนอนหลับล่าช้า และหลับยากครับ โดยจะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นหากเราเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้น หากเนื้อหาบนหน้าจอเป็นข่าวสารที่ก่อให้เกิดความเครียด หรือโพสต์บนโซเชียลมีเดียที่ทำให้เกิดความวิตกกังวล จะยิ่งส่งผลเสียต่อการนอนหรือเข้าขั้นที่เรียกว่าหายนะจากการเลื่อนหน้าจอครับ0ชั่วโมงก่อนนอน ตัวเลข0ครับ อย่ากดปุ่มเลื่อนเวลาปลุก การกดปุ่มเลื่อนเวลาปลุกไปเรื่อยๆ กลายเป็นกิจวัตรประจำวันหรือเรื่องปกติสำหรับหลายคนไปแล้ว หมายความว่านาฬิกาปลุกดังขึ้นกดนอนต่อ แต่งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Sleep ของอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับ บอกว่า ผู้ที่ตื่นขึ้นมาแล้วงีบหลับต่อ มักจะนอนหลับได้น้อยลงครับ และนอนหลับไม่สนิท อีกทั้งยังดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนมากกว่าคนที่ไม่งีบหลับอีกด้วย ในช่วงเวลาเล็กน้อยที่งีบหลับต่อหลังจากตื่น ถือเป็นการนอนที่มีคุณภาพต่ำครับ แต่หลายคนก็เลือกวิธีนี้ เขาบอกว่าทำให้สมองมึนงง และเหนื่อยล้า กล่าวอีกนัยยะหนึ่งก็คือดูเหมือนมันจะไม่คุ้มค่าเอาเสียเลย ดังนั้นอย่ากดปุ่มเลื่อนเวลาปลุก เพื่อที่จะได้ตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น มีประสบการณ์เรื่องการนอนหลับอย่างไร แบ่งปันได้นะครับ